เรื่องเงิน สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับพี่เอ็มอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่เอ็มจะพาน้องๆไปรู้จักกับเงิน ใช่แล้วครับน้องๆ เงินที่เราใช้ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันนั่นเอง ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เงินที่เราใช้ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันมีอยู่ด้วยกันสองชนิด คือเงินเหรียญและธนบัตรนะครับน้องๆ ก่อนอื่นพี่เอ็มจะพาน้องๆไปรู้จักกับเงินเหรียญกันก่อนนะครับ ซึ่งพี่เอ็มจะเรียงลำดับของเหรียญที่มีค่าน้อยที่สุดไปยังเหรียญที่มีค่ามากที่สุด เหรียญที่น้องๆสามารถใช้ซื้อของต่างๆได้มีอยู่หลายแบบมากนะครับ ภาพนี้จะเป็นด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญจะมีค่ายี่สิบห้าสตางค์ ซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นี้จะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับน้องๆ เรามาดูเหรียญแบบต่อไปกันเลยนะครับ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญจะมีค่าเท่ากับห้าสิบสตางค์ เหรียญนี้รูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่า น้องๆต้องสังเกตดีๆนะครับ เหรียญแบบต่อไปก็คือเหรียญหนึ่งบาทครับ เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทครับน้องๆ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญสองบาทจะมีลักษณะและขนาดที่ใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทเล็กน้อยนะครับ เหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญจะมีค่าเท่ากับสองบาทครับ สำหรับเหรียญต่อไปเหรียญนี้คือเหรียญห้าบาทครับ เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญจะมีค่าเท่ากับห้าบาทนั่นเองครับ ต่อไปเป็นภาพด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญอื่นๆ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสิบบาท น้องๆครับถ้าเราเอาเหรียญแต่ละเหรียญมารวมกันจะมีค่าเท่าไหร่ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสิบบาท จากภาพน้องๆเห็นเหรียญสิบบาททั้งหมดสามเหรียญ รวมกันได้สามสิบบาท เหรียญต่อไปเป็นเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญมีค่าหนึ่งบาท จากภาพเราเห็นเหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญดังนั้นจึงมีค่าสองบาท และเหรียญสุดท้ายคือเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่าห้าสิบสตางค์จึงมีค่าห้าสิบสตางค์ รวมเหรียญทั้งหมดแล้วมีค่าเท่ากับ สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองครับ เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะครับน้องๆ เหรียญแรกเป็นเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญจะมีค่าห้าบาท จากภาพมีทั้งหมดสองเหรียญรวมเป็นสิบบาท เหรียญต่อไปคือเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญจะมีค่าสองบาทมีสองเหรียญเท่ากับสี่บาท เหรียญสุดท้ายคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่ายี่สิบห้าสตางค์ ดังนั้นเมื่อเรารวมเหรียญทั้งหมดในภาพนี้จะมีจำนวนเท่ากับสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองนะครับน้องๆ ถ้าพี่เอ็มมีเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญ และเหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญแล้วครับ เมื่อรวมกันทั้งหมด จะได้สิบหกบาทใช่ไหมครับ เพราะว่าเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่าห้าสิบสตางค์ ถ้าสองเหรียญก็จะมีค่าหนึ่งร้อยสตางค์จึงเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูเงินที่เป็นธนบัตรกันนะครับ ภาพที่น้องๆเห็นจะเป็นภาพธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งฉบับ มีค่ายี่สิบบาทครับ ธนบัตรฉบับต่อไปครับเป็นธนบัตรห้าสิบบาทหนึ่งฉบับ มีค่าห้าสิบบาทครับ มาต่อกันที่ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับ มีค่าหนึ่งร้อยบาท ธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับ มีค่าห้าร้อยบาทครับ สุดท้ายเป็นธนบัตรที่มีจำนวนเงินมากที่สุดคือธนบัตร หนึ่งพัน บาทครับ ธนบัตร หนึ่งพัน บาทหนึ่งฉบับมีค่า หนึ่งพัน บาท ซึ่งน้องๆสามารถแยกความแตกต่างของธนบัตรมูลค่าต่างๆได้จากสีของธนบัตรแต่ละใบครับ ถ้าเรานำธนบัตรแต่ละฉบับมาบวกรวมกันจะมีค่าเท่าไหร่ครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสองฉบับ รวมด้วยธนบัตรห้าสิบบาทหนึ่งฉบับ รวมด้วยธนบัตรยี่สิบบาทสามฉบับจะมีค่าเท่ากับสามร้อยสิบบาทครับ เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะครับ ธนบัตร หนึ่งพัน บาท หนึ่งฉบับ รวมด้วยธนบัตร ห้าร้อย บาท หนึ่งฉบับ รวมด้วยธนบัตร ห้าสิบ บาท สี่ฉบับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับน้องๆ แล้วถ้าเราเอาธนบัตรและเหรียญมาบวกกันแล้วครับน้องๆ ลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท สามฉบับ รวมด้วยธนบัตร ยี่สิบ บาท หนึ่งฉบับ รวมด้วยเหรียญ ห้า บาท สี่เหรียญ รวมด้วยเหรียญ หนึ่ง บาท หนึ่งเหรียญ จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท นั่นเองครับ น้องๆสังเกตไหมครับว่าเวลาเราอ่านค่าของเงินเราจะอ่านว่า สามร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ แต่เมื่อเวลาเราเขียนเราจะเขียนหน่วยเป็นบาทอย่างเดียวแบบนี้ครับ มาต่อกันที่การแลกเงินครับ เราจะสามารถแลกเงินได้อย่างไร หากมีเงินเหรียญหรือธนบัตรแบบต่างๆ มาดูที่เหรียญแรก เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญสามารถแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สองเหรียญครับ เหรียญต่อไปคือเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญสามารถแลกเหรียญห้าสิบสตางค์ได้สองเหรียญหรือแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สี่เหรียญนั่นเองครับผม มาที่เหรียญสองบาทกันครับ เหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญสามารถแลกเหรียญหนึ่งบาทได้สองเหรียญครับผม เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญสามารถแลกเหรียญหนึ่งบาทได้ห้าเหรียญ ต่อไปเป็นเหรียญสิบครับ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญสามารถแลกเหรียญหนึ่งบาทได้สิบเหรียญ หรือแลกเหรียญสองบาทได้ห้าเหรียญ และแลกเหรียญห้าบาทได้สองเหรียญครับน้องๆ มาต่อกันที่การแลกธนบัตรบ้างครับ ธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งฉบับสามารถแลกเหรียญห้าบาทได้สี่เหรียญ และธนบัตรห้าสิบบาทหนึ่งฉบับสามารถแลกเหรียญสิบบาทได้ห้าเหรียญ หรือใช้หลักการง่ายๆคือนับจำนวนเงินให้ตรงกับเงินที่ต้องการแลกเท่านั้นเองครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องเงินทอนกันบ้างดีกว่าครับ เงินทอนคือเงินที่เราได้รับคืนจากแม่ค้าเมื่อเราให้เงินเกินกว่าราคาของสิ่งของเช่น เมื่อเราซื้อแตงโมผลละสิบเจ็ดบาท น้องๆให้เงินแม่ค้าไปยี่สิบบาทจะได้เงินทอนสามบาทนั่นเองครับ มาดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ พี่เอ็มซื้อเสื้อราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทให้ธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับและฉบับละห้าสิบบาทหนึ่งฉบับ พี่เอ็มจะได้รับเงินทอนสิบเอ็ดบาทนั่นเองครับ ตัวอย่างสุดท้ายครับ คุณแม่ซื้อไก่ราคายี่สิบหกบาท ซื้อแครอทราคาสิบเอ็ดบาท คุณแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดสามสิบเจ็ดบาท หากจ่ายเงินพอดี ก็จะไม่ได้รับเงินทอนนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆสำหรับบทเรียนเรื่องเงินพอจะรู้จักจำนวนเงินทั้งเงินเหรียญและธนบัตรรวมถึงวิธีการแลกเงินและวิธีการใช้เงินแล้วใช่ไหมล่ะครับเอาไว้เป็นความรู้เวลาไปซื้อของจะได้นับเงินที่ต้องจ่ายหรือเงินทอนกันได้ถูกต้องแล้วอย่าลืมออมเงินใส่กระปุกกันด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าพี่เอ็มจะมีความรู้อะไรมาฝากน้องๆอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ